นี่อยู่นอกบ้านนะคะ ก็ คิดว่า จะเด็ดแล้วล่ะ เด็ดตรงนี้เลย นี่เด็ดนะคะ อันนี้มียอดเหมือนกันเด็ด ได้สองยอดละ จะตายไหมไม่รู้ ดูใจร้ายไปนิด นี่ยังเล็กอยู่ยังไม่มียอด มาแล้วนะคะ ดูสิ ต้นนี้คือแบบ โน่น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 ดู ซอกนะคะ เข้าไปในซอก คิดว่าเดี๋ยวตัดตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ตัดตรงนี้ ดึงเลย เอามือมาด้วย เอามือไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คิดว่าจะตัดตรงนี้เลยนี่ นี่ชึบ จะเด็ดก็สงสารนะคะตัดเลย กี่ต้นแล้วเนี่ย สี่ต้น ก็ อยากกินแกงจืดตำลึง แต่ต้องเริ่มตัดเขาบ้างนะคะ ถ้าไม่ตัดเลยเนี่ย มันก็จะไม่แตกนะ ตัดแล้วตายทำไง ตายก็ปลูกใหม่ มีอยู่นี่อีกนะคะ นี่จะให้ดู ดูต้นนี้ก่อน นี่คือที่ว่าเมื่อวานนี้นะคะ ที่เขาเข้าไปในร่องนี้นะ แล้วดึงออกมาเห็นไหม ไม่โดนแดดขาวจั๊วะเลย ขาวค่ะขาว อันนี้คงตัดเยอะมากไม่ได้นะคะ คงได้ ประมาณนี้ แล้วในระหว่างข้อนี้ค่ะ เห็นไหมเล็กๆเนี่ยกำลังจะออกนะเนี่ยนี่กำลังจะแตก เนี่ยข้อนี้ก็กำลังจะแตกนี่ ข้อนี้ นะเนี่ย นี่คือระหว่างข้อเนี่ยค่ะเขามีไอ้นี่ละนี่มีข้อเล็กๆเตรียมจะแตก ตัดได้ค่ะตัดได้ ปลูกเองนะคะ ปลูกเองตัดเอง ดูมัน ไปหาเกาะของชาวบ้านเขา หลักของตัวเองมี มาเกาะนี่อีก ไม่อยากดึงนะคะเดี๋ยวมันจะหัก กำลังพันมันๆเลยเนี่ยตัดค่ะตัด แล้วจะได้โตนะโตเร็วๆนะเลิก เนี่ยเมื่อวานยังเรียกนางตำลึงอยู่เลย จะกินข้าวปลาหลอกเขาเดี๋ยว ดูไปหาเกาะไปทั่ว สร้างความเสียหาย ไปเกาะนู่น อันนี้ก็ตัดดีไหมเอาไว้ก่อนก็ได้หรือตัด แล้วนะคะตัดแล้วนะคะ แหมบรรยากาศ เหมือนบ้านนอกบ้านนอกนิดนึง สกปรกหน่อยนะคะตรงนี้นะ เอาไว้วางผัก ก็ กำเล็กๆจุ๋มจิ๋มน่ารักดีนะ เห็นไหม ข้างหน้าต่างเราก็มีนะคะ นี่ตำลึงเหมือนกัน เดี๋ยว ไฟเกะกะ แบบรุ่นข้างหน้าต่างเราก็มี แต่ตรงนี้ไม่ค่อยสวยนะ มันก็มียอดเหมือนกันนะคะแต่มันไม่ค่อยสวย มันไม่เหมือนตรงโน้นนะจะยาวแบบ เลยสวยมาก ตรงนี้เหมือนไม่ค่อยโดนแดดนะมียอดเหมือนกันนะคะ แดดฝั่งทิศ ตะวันออก ประมาณทิศใต้ค่ะมุมนี้นะเป็นทิศใต้ของบ้าน นี่ก็ตำลึงเหมือนกันนะไม่ค่อยจะสวยเห็นไหม เดี๋ยวจะย้ายมุมเขานะ มีอยู่นี่อีก ยกลงมาให้ดูนะคะ ยอดยังนิดเดียวอยู่เลยอะ่ะยังไม่ตัดนะคะปล่อยให้เขานี่ก่อน ดินเริ่มแห้งละ อันนี้โอเคอยู่นี่อันนี้เริ่มแห้งสองอันนี้ อันนี้เป็นทิศตะวันตกของบ้านนะคะ มุมนี้ คือแบบทำหน้าต่างเป็น2ชั้น คือสามีทำให้ เห็นไหม อันนี้ก็คือหน้าต่างทั้งบานนะคะ หน้าต่างทั้งบานจากนี่ลงมาข้างล่างเห็นไหม เห็นไหม มันมีไอ้นี่อีกนะนี่ แล้วเขาก็ เราก็บอกว่าทำอีกชั้นหนึ่งให้ฉันได้ไหม จะได้ต้นไม้มาวางอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้นะ มันจะดูไม่ไอ้นี่ จะดูรกๆหน่อยแต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้แหละ หน้าต่าง2ชั้น อันนี้ห้องลูกนะคะ เอาไว้เล่นเกมไม่ยอมนอน มีห้องนอนส่วนตัวจะไปนอนกับพ่อกับแม่ สมบัติเยอะ ของเล่น ข้างบนนี้ก็มีอยากจะบอกว่าเราใช้พื้นที่หน้าต่างทุกหน้าต่างนะคะให้เป็นประโยชน์ นี่ใบหูเสือ ดอกเขา โน่นไปโน่นละ อันนี้คือผักปังนะคะ ไม่ได้ทำเขาดีๆนะทำเขาดีๆคงสวยอะค่ะหนูเลื้อยไปหน่อยผักปัง เลื้อย แต่บอกเมื่อไหร่เธอจะกิน เดี๋ยวก่อน นี่ตำลึงนะคะตำลึง ถ้าไม่ตัดก็คือแบบ ยาวไปค่ะ เห็นไหม ยาวหนุนไปหา เบียดเบียนชาวบ้านเขาอยู่นู่น ประมาณว่า ทิศตะวัน ทิศเหนือนะอันเนี้ยเป็นทิศเหนือ ประมาณทิศตะวันออกเฉียงเหนืออะไรประมาณนี้ค่ะ โอ้ยผักปังก็อยากกินเหมือนกันนะ จะดูสิดู แบบกำลังมียอดกำลังมีดอก นะ แต่มันออกมามันก็มีดอกมีลูกเลยอะค่ะเพราะว่ามันอายุเยอะแล้วผักปังเนี่ยอายุปีกว่าละ ใบหูเสือ หอมนะคะหอมมากเลยอะ อยู่ในห้องนอนทำให้นอนหลับสบายนะคะ ทำให้นอนหลับสบาย เป็นพืชที่ควรจะมีไว้ในห้องนอนนะคะ เอาไว้ในครัวก็ได้ไว้ทำกับข้าว ได้2ยอด3ยอด ได้นิดหน่อยๆก็อ้าว เดี๋ยว เสร็จการอีตำลึง เดี๋ยวเราก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆเอาไปใส่ต้มจืด ต้มน้ำ ใส่เกลือนิดหน่อย จะได้มีไอโอดีนนะคะ ก็ จะลงมือแกงจืดตำลึงแล้วนะคะ เพื่อนๆคอยดูนะ น้ำเริ่มร้อนแล้วนะคะ เริ่มเดือดเป็นฟองปุดๆละ อันนี้เป็นหมูหมักนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ ทำกินเอง เน้นความรวดเร็วนะคะ เห็นไหม รูปมันก็จะใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไรประมาณนี้ อุ้ยฟิลเวอร์ มาอยู่สวีเดน กินแกงจืดตำลึง <laughs> หนอด ลูกหิวแล้วค่ะ อาหารเที่ยงนะเนี่ย พอดีเลยค่ะ กินซุปร้อนๆวันนี้ฝนตก กินอะไรอุ่นๆ น่าจะ โอเค กำลังเดือดปุดๆ แต่ลดไฟลงนิดนึง หมูสุกแล้วนะคะ อันนี้เป็น köttfärs นะคะ blandfärs ก็คือเป็นหมูปนเนื้อ ใส่ไข่ลงไปด้วย ก็คนเลยนะคะ ให้ คน มันก็จะดูไม่หลงเหลงจนเกินไป เพราะดูน้ำเยอะ ค่ะ แล้วก็ใส่ กระเทียมสำเร็จรูปกระเทียมเจียว จะได้หอมๆ กำลังเดือดเลยค่ะ ปุดๆ ขั้นตอนสุดท้ายตำลึง ซุป ค่ะเสร็จแล้วก็ปิดไฟ เสร็จแล้วตำลึงเรา วิรสฮารูฮารูฮารูฮารารูลาหมาเห่า <laughs> สุดยอดอ่ะมันใช่มันได้ ดูสิ อิจฉาไหม <laughs> อย่าอวดนะคะไม่มีอะไรจะอวดนี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะคนมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ
Man kan också mosa det till en.
มาชิมกัน
Men ibland när jag får ont i magen, då så brukar jag dricka vatten istället.
นี่ หมู
Då försvinner det för mig. Det är så jag brukar göra.
เรียกไปดูสมอกอะ
Vadå? Smaka vadå?
นะ
Ja, lite.
เรื่องแล้วก็หมูเป่าก่อนร้อน
Men jag gör efter jag ätit upp det här.
ว่ามมันตับ อ๋อ ชิมเลย เดี๋ยวเสร็จก่อน
Ah. Ah, ah.
โอ้ย ร้อนเหรอ
Borta.
อร่อยเอาอีก
Jag vill ha mer. Det är för varmt bara.
ประมาณ บอกร้อนแต่อร่อย